สวัสดีค่ะโมโมโนเวลทรานสเลทถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กันนะคะ บทที่ 13 ขนมไหว้พระจันทร์ ช่วงนี้ร้านอาหารเสฉวนเกิดปัญหานิดหน่อย เมื่อก่อนตอนฮั่วเจียนอยู่เขาคนเดียวทำงานเท่ากับสองคนดังนั้นหลังจากเขาลาออกไปแรงงานในครัวจึงค่อนข้างขาดแคลน พ่อครัวชายอาศัยโอกาสนี้เสนอเรื่องเพิ่มคนของตัวเอง จะได้เหมาดูแลทั้งครัว หากเป็นเช่นนั้นฟ่านเผิงอีจะเสียอำนาจควบคุมครัวอย่างสิ้นเชิง แม้อายุยังน้อยแต่นอกจากเรื่องของหลี่ซือเหวินแล้วฟ่านเผิงอีก็ไม่เคยเสียค่าโง่ให้ใครหลอกมาก่อน แน่นอนว่าเขาไม่ยอมประเคนห้องครัวให้ง่ายๆ จริงอยู่ที่พ่อครัวใช่พอมีจุดพึ่งพาได้บ้าง แต่เสียดายเจตนาของคนคนนี้ไม่บริสุทธิ์นัก ด้านหนึ่งฟ่านเผิงอีคอยปัดป่ายบ่ายเบี่ยงพ่อครัวใช่ทุกวันทุกวัน ส่วนอีกด้านก็ทำสงครามเย็นกับหลี่ซือเหวินเรื่องฮั่วเจียง อาจเป็นเพราะหลี่ซือเหวินเองก็หัวแข็ง ไม่ยอมก้มหัวให้ฟ่านเผิงอี นานวันเข้าแม้แต่บ้านเลยไม่ค่อยจะกลับ งานบ้านเลยพลอยไม่มีคนทำไปด้วย ฟ่านเผิงอียุ่งกับร้านเสร็จก็ต้องกลับมาเก็บกวาดบ้าน ขณะทำความสะอาดห้องเขาพลางคิดหากเป็นแบบนี้ต่อไปคงไม่เป็นการดี จะคืนดีหรือเลิกลาสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ควรต้องตัดสินใจ เมื่อเก็บกวาดจนถึงห้องนอนของหลี่ซือเหวิน เขาเจอกระดาษแผ่นหนึ่งบนโต๊ะ ทีแรกนึกว่าเป็นเอกสารการเรียน จึงยื่นมือหยิบหมายจะช่วยเก็บให้ ทว่าถูกชื่อฮั่วเจียง บนกระดาษดึงดูดความสนใจเสียก่อน พอเห็นรายชื่อนักเรียนคอร์สอบรมการถ่ายภาพฤดูใบไม้ร่วงมหาวิทยาลัยซีตรงหัวตาราง ฟ่านเผิงอีก็ช็อกในทันทีฮั่วเจียงสมัครเรียนถ่ายรูปตั้งแต่เมื่อไหร่ ฟ่านเผิงอีดูวันสมัครเรียนบนกระดาษอย่างละเอียดอีกครั้ง พบว่า สมัครตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมแล้ว ทำไมหลี่ซือเหวินถึงวางกระดาษแผ่นนี้บนโต๊ะ จงใจหรือไม่ เย็นวันนั้นฟ่านเผิงอีไปรับหลี่ซือเหวินที่มหาวิทยาลัย บังเอิญเพื่อนหลี่ซือเหวินให้ไวน์มา2 ขวด พวกเขาเลยเปิดดื่มระหว่างอาหารเย็น ก่อนจะระบายความจริงหลังจากดื่มเสร็จ ผมบอกแล้วว่าเรื่องที่ฮั่วเจียงลาออกไม่เกี่ยวกับผมคุณก็ไม่เชื่อ ผมไว้ผมหน้าม้าเขาก็ไว้ผมหน้าม้า ผมซื้อกล้องเขาก็ซื้อกล้อง ผมจะเรียนทำขนมเขาก็เรียนทำขนม ขนาดผมเรียนด้านอะไรเขายังเรียนตาม ยังมีเรื่องเลี้ยงแมวอีกหรือแม้แต่เล่นเว้ยป๋อก็ด้วย ผมถึงได้ขัดใจ นับว่าเรื่องทั้งหมดอธิบายกระจ่างแล้ว เขาเป็นฝ่ายพูดเรื่องนี้ออกมาเอง พร้อมระบายความขัดเคืองที่มีต่อฮั่วเจียงแสดงออกอย่างชัดเจนว่า การที่เขาหาเรื่องฮั่วเจียง ที่ผ่านมามีมูลเหตุ พอเป็นอย่างนั้นฟ่านเผิงอีก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะตำหนิอะไรหลี่ซือเหวินได้อีกทั้ง นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นหลี่ซือเหวินเป็นแบบนี้ ฟ่านเผิงอีจึงอดทนพูดปลอบเด็กหนุ่ม หลี่ซือเหวินขอแกมบีบบังคับให้ฟ่านเผิงอีสัญญาว่าต่อไปอย่ายกเรื่อง ฮั่วเจียงขึ้นมาอีก ฟ่านเผิงอีไม่ได้รับปากแต่หลี่ซือเหวินกลับซบไหล่เขาเข้ามาออดอ้อนแบบที่น้อยนักจะมีสักครั้ง หากเป็นเมื่อก่อนฟ่านเผิงอีคงยืมฤทธิ์น้ำเมาทำเรื่องที่ตนเฝ้าคะนึงถึงมาตลอดไปแล้ว ทว่าตอนนี้ในหัวสมองของเขาไม่อาจสงบลงได้เลย เมื่อก่อนเขาโลเลระหว่างหลี่ซือเหวินกับฮั่วเจียง การที่หลี่ซือเหวินพูดแบบนี้ในตอนนี้ คือต้องการให้เขาตัดขาดกับฮั่วเจียงอย่างนั้นนะหรือ ระหว่างที่จิตใจของฟ่านเผิงอีกำลังปั่นป่วน ลมหายใจหลี่ซือเหวินเริ่มเป่ารดข้างหู ทำเอาเขาขนลุกซู่ ก้มหน้าลงมองเสื้อเชิ้ตยับย่นของเด็กหนุ่ม ที่ปกติจะเรียบร้อยอยู่เสมอ และอาจจะเพราะร้อนเจ้าตัวเลยปลดกระดุมเสื้อออกแล้ว2 เม็ด วันถัดมาหลี่ซือเหวินหน้าเผือดสีเมื่อได้สติตื่นขึ้นมา และพบว่าตัวเองนอนบนเตียงเดียวกับฟ่านเผิงอี ฟ่านเผิงอีเองก็เหลือเชื่ออยู่เล็กน้อย สิ่งที่เมื่อก่อนเขาไขว่คว้าอย่างยากเย็น กับจับพลัดจับผลูได้มาง่ายๆ มิหนำซ้ำยังไม่รู้สึกเปรมปรีเหมือนอย่างที่คาดหวังไว้ตอนแรก มองเห็นหลี่ซือเหวินท่าทางเงียบๆไป ฟ่านเผิงอีก็ใจแข็งไม่ลงพูดปลอบเสียงอ่อนโยน ช้าเร็วก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ววางใจเถอะนะต่อไปฉันมีแต่จะดีกับเธอมากขึ้น พูดจบก็ลุกออกไปทำอาหารเช้าราวกับเผ่นหนี ฟ่านเผิงอีเพิ่งพ้นประตูไปสีหน้าหลี่ซือเหวินก็เปลี่ยนเป็นสุขุมเย็นชา ไม่เหลือเขางุนงงตระหนกตกตื่นแบบเมื่อครู่ ฟ่านเผิงอีไม่ได้แสดงท่าทางเซ่อเซ่อเช่นปกติ ผิดกับที่เขาคาดเอาไว้ตรงกันข้ามกับดูละอายใจ แต่ละอายใจก็ดีความละอายก็ผูกมัดจิตใจคนได้เหมือนกัน แม้ราคาที่จ่ายจะหนักไปหน่อย แต่ฮั่วเจียงก็อย่าหวังว่าจะมากอบโกยผลประโยชน์อะไรจากฟ่านเผิงอีได้อีกเลย อย่างไรก็ตามฮั่วเจียงยุ่งสายตัวแทบขาดไม่เคยผุดความคิดจะเอาผลประโยชน์จากฟ่านเผิงอีสักครั้ง เขาทำเครปเค้กทุเรียนทั้งอาทิตย์จนจะอ้วก จากตอนแรกที่ชอบกินทุเรียนตอนนี้กลายเป็นทำตัวเองแพ้ทุเรียนไปแล้ว ฮั่วเจียงทำเค้กเสร็จยังส่งไปให้ฮั่วหุย1 กล่องตอน ฮั่วหุยได้รับถึงกับไม่กล้าหิ้วกับหอพัก เหม็นเกินไปแล้ว เลยเรียกเพื่อนๆที่ปกติดีกับเธอมากินด้วยกัน เด็กสาวเหล่านั้นได้อานิสงส์ขนมหวานด้วยก็ไม่ลืมน้ำใจ ตั้งแต่นั้นมาเมื่อมีคนนินทาฮั่วหุยลับหลังพวกเธอก็จะช่วยเถียงกลับ ซึ่งนี่เป็นเจตนาของฮั่วเจียง ยามว่างเขาจึงมักส่งขนมไปที่โรงเรียนฮั่วหุย เพื่อช่วยน้องสาวค่อยๆปรับความสัมพันธ์กับเพื่อนนักเรียน นี่เป็นความใส่ใจเล็กน้อยที่ชาติที่แล้วเขานึกไม่ถึง คลาสสอนขนมอบใกล้จะหมดคอร์สแล้ววันเรียนคาบสุดท้ายฮั่วเจียงได้เจอกับคุณหยางอี้รอบอ คลาสวันนี้พวกเขาเรียนทำขนมไหว้พระจันทร์และคุณหยางก็มายืนข้างๆเขาอีกครั้ง อาจารย์สอนทำขนมยังไม่ทันส่งสายตามาฮั่วเจียงก็รู้ว่าคนคนนี้ต้องการวานให้เขาดูแลอีกครั้ง กระนั้นก็ไม่เป็นปัญหาอะไรคุณหยางคนนี้ดูท่าทางเข้าหาง่ายดี เชื่อฟังอย่างกับสุนัขตัวโตตัวหนึ่ง เรียกใช้ให้ตอกไข่นวดแป้งหรืออะไรก็ได้ตามใจ ด้วยเหตุนี้สามีแห่งชาติจึงกลายมาเป็นกรรมกรแห่งชาติ เสียอย่างนั้นหยางจิ้งเจ้าถูกฮั่วเจียงเรียกใช้อย่างเงียบๆตลอด2 ชั่วโมงเต็มข้อดีอย่างเดียวคือสบโอกาสได้ขอเบอร์โทรศัพท์ฮั่วเจียง ทั้งสองร่วมแรงร่วมใจทำขนมไหว้พระจันทร์ตามขั้นตอนฮั่วเจียงรับผิดชอบผสมไส้ตวงแป้ง ควบคุมอุณหภูมิเตาอบ ส่วนหยางจิ้งเจ้ารับผิดชอบงานใช้แรงงานอย่างพวกปั๊มพิมพ์ขนม พวกเขามองขนมไหว้พระจันทร์ออกจากเตา จากนั้นลองชิมซึ่งรสชาติไม่เลว หยางจิ้งเจ้าถูกใจรสชาติขนมไหว้พระจันทร์สุดๆ ทว่าไม่อยากแสดงความตะกละต่อหน้าฮั่วเจียงเลยกัดคำเล็กๆแล้ววางลงด้านข้าง ฮั่วเจียงถามอย่างสงสัย ไม่อร่อยเหรอครับ หยางจิ้งเจ้าชะงักกึก ที่จริงมันอร่อยสุดยอด แต่ผู้ชายกินของหวานไม่ดูเป็นเด็กไปเหรอ เขาเลยได้แต่ฝืนตอบ อร่อยมากแค่ผมไม่ชอบกินของหวาน ฮั่วเจียงรู้สึกพ่ายแพ้เล็กน้อย นั่นแสดงว่าผมยังทำได้ไม่น่าดึงดูดพอ การทำให้คุณกินได้หมดชิ้นทั้งที่ไม่ชอบของหวานต่างหาก ถึงจะนับว่าฝีมือเข้าขั้น ที่จริงฉันกินได้หลายชิ้นเชียวแหละ ความคิดหยางจิ้งเจ้าตีกันในหัว รู้สึกว่าท่าทีแบบนี้ของตัวเองก็บั่นทอนกำลังใจฮั่วเจียงเกินไปจริงๆ เขาเลยหยิบขนมไหว้พระจันทร์ชิ้นนั้นขึ้นมากินลงท้องไปภายในไม่กี่คำ พอสมใจแล้วก็อยากกินอีกชิ้นจัง เห็นอีกฝ่ายกินขนมไหว้พระจันทร์อย่างตะกละตะกลาม แถมยังมองขนมไหว้พระจันทร์ที่เหลืออย่างโหยหา ก็เข้าใจทันทีว่าคนตรงหน้าถ้าไม่กำลังเกรงใจ ก็คงกำลังวางมาดอยู่ เขาจึงห่อขนมไหว้พระจันทร์ที่เหลือแล้วบอกหยางจิ้งเจ้าให้เอากลับบ้าน ไม่ไม่ คุณเอากลับไปเถอะผมไม่ชอบกินของหวานจริงๆ ฮั่วเจียงพูดอย่างเชิง เอากลับไปฝากผู้ช่วยเป็นไงครับ จริงด้วย ทำไมเมื่อกี้เขาคิดไม่ถึงนะ หยางจิ้งเจ้ารับมาโดยดี หมอนี่เป็นคนยังไงกันเนี่ย กล่องขนมในมือฮั่วเจียงเกือบจะตกลงพื้น จากนั้นพวกเขากลับเข้าเรื่องสรุป รูปรสกลิ่นสีของขนมไหว้พระจันทร์ซึ่งยังไงก็รู้สึกว่าขาดอะไรไป ธรรมดาเกินไปไร้ความโดดเด่นฮั่วเจียงพูดสรุป หยางจิ้งเจ้าครุ่นคิดพักใหญ่หรือจะเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอก ฮั่วเจียงฉุกคิดได้ทันทีหน้าตามันธรรมดาเกินไปจริงๆด้วย เขาใคร่คิดถึงขนมหวานวากาชิหน้าตาสวยงามของญี่ปุ่น ที่จริงขนมไหว้พระจันทร์ก็สามารถทำเป็นรูปร่างแบบต่างๆได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาแฟนคลับของเขามีเด็กผู้หญิงค่อนข้างเยอะ หากทำแบบน่ารักน่ารักหน่อยย่อมครองใจพวกเธอได้ไม่ยาก ทั้งสองคุยเรื่องอื่นๆกันต่อจนถึงเวลาเลิกเรียนค่อยแยกย้ายกันไป คืนวันนั้นฮั่วเจียงได้รับโทรศัพท์จากคุณหยาง ถามว่าเขาอยู่แถวมหาวิทยาลัยซีหรือเปล่า ออกมาเจอกันได้ไหม ฮั่วเจียงสงสัยไม่น้อยว่าอีกฝ่ายมาหาตัวเองทำไม แต่คิดว่ายังไงก็ต้องพาสุนัขไปเดินเล่นอยู่แล้ว ออกไปเจอได้พอดี ว่าแล้วเขาก็เปลี่ยนใส่เสื้อวอร์มสวมหมวกเบสบอล จูงเจ้าหมาเอ๋อออกจากบ้าน ตอนแสงสีจากถนนที่ขายของกินเล่นบริเวณประตูตะวันตกมหาวิทยาลัยซี เริ่มส่องสว่างละลานตาฮั่วเจียงพบรถสปอร์ตเปิดประทุนโก้หรูคันหนึ่งกำลังถูกฝูงชนมุงดู หยางจิ้งเจ้าไม่ค่อยแน่ใจว่าสถานการณ์แบบนี้ ตัวเองควรลงจากรถหรือเรียกฮั่วเจียงขึ้นรถดี จะลงไปรถก็ไม่มีที่จอดจะเรียกฮั่วเจียงขึ้นมาก็เหมือนมารับสาวยังไงไม่รู้ ดังนั้นหยางจิ้งเจ้าจึงหยิบกล่องตรงที่นั่งข้างคนขับส่งให้ฮั่วเจียงซะเลย ฮั่วเจียงมองกล่องที่ตกแต่งอย่างประณีตสวยงาม จนให้ความรู้สึกว่าข้างในน่าจะใส่กระเป๋าแบรนด์เนมหรือไม่ก็รองเท้าส้นสูง ฝังเพชรราคาแพงลิ่วจนไม่กล้ารับ หยางจิ้งเจ้ากำลังจะพูดอะไรสักอย่าง แต่เหลือบเห็นยามรักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยเดินออกมาแล้ว จึงพูดเบาๆจากที่นั่งคนขับแทนว่า ตรงนี้ไม่ให้จอดรอ รถติดหมดแล้วเปลี่ยนที่ได้หรือเปล่า จากนั้นหยางจิ้งเจ้าก็เหยียบคันเร่ง ขับรถออกไปอย่างตื่นเต้นอธิบายไม่ถูก ฮั่วเจียงมองตามท้ายรถที่วิ่งฉิวชนิดไม่เห็นฝุ่นคันนั้นด้วยเครื่องหมายคำถามบนหัว จากนั้นเขาก็จูงหมาเอ๋อพร้อมหอบกล่องเดินช้าๆกลับบ้านตัวเอง กว่าหยางจิ้งเจ้าจะหาที่จอดรถเจอและวิ่งกลับมาที่ประตูตะวันตกก็ไม่เหลือเงาฮั่วเจียงแล้ว เมื่อกี้เขาไม่ได้บอกให้อีกฝ่ายรอหรอกเหรอ ดูเหมือนจะไม่ได้พูดแฮะ แต่ถึงไม่พูด ฮั่วเจียงก็ไม่คิดรอเขาเลยเหรอ หรือว่าฮั่วเจียงจะไม่ได้เห็นเขาเป็นเพื่อน หยางจิ้งเจ้าเดินกลับไปที่รถอย่างหดหู่ รู้สึกเสียหน้ายิ่งกว่าโดนพ่อด่า ถึงขั้นชักสงสัยว่าตัวเองทำเรื่องน่าอายลงไปหรือเปล่า ถ้าโดนฮั่วเจียงหัวเราะโดนดูถูกจะทำยังไงดี ตอนนั้นเองจู่ๆเขาก็ได้รับข้อความในมือถือผู้ส่งคือฮั่วเจียง หยางจิ้งเจ้ารีบเปิดอ่านหลังจากเห็นข้อความ เขาโล่งอกเฮือกใหญ่ รู้สึกราวกับฤดูใบไม้ผลิมาถึงดอกไม้แย้มบานทั้งโลกสวยงามขึ้นทันตา ขอบคุณสำหรับของขวัญครับผมชอบมากไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว ฮั่วเจียงไม่ได้โกหกไม่มีของขวัญอะไรดีไปกว่านี้จริงๆ แม้กล่องจะน่าตกใจแต่ข้างในอัดแน่นไปด้วยพิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์น่ารักน่ารักอย่างกระต่ายน้อยแมวเหมียวดอกซากุระ ราคาพิมพ์กับคร่าวๆจากสายตาราคาน่าจะต่ำกว่า 100 แต่ราคากล่องนี่เกิน 500 แน่ ฮั่วเจียงไม่เข้าใจโลกของคนรวยและไม่อยากเข้าใจด้วย หลังจากแค่พูดแขวะนิดๆหน่อยๆ ก็หยิบพิมพ์ขึ้นมาฝึกทำทันที คืนนั้นตอน 12 นาฬิกาฮั่วเจียงโพสต์รูปขนมไหว้พระจันทร์ที่อบเสร็จเรียบร้อย บนเว่ยป๋อ แอด ภัตตาคารฮั่วเจียงวี ขนมไหว้พระจันทร์กลิ่นดอกกุ้ยวา รูปกระต่ายพร้อมสูตรและวิธีทำอย่างละเอียด จัดจำหน่ายสำหรับวันไหว้พระจันทร์จำนวนจำกัด 20 ชุด ชุดละ 300 หยวนเรียนเชิญเหล่าลูกศิษย์เร่มาชิม ขนมไหว้พระจันทร์ทำออกมาได้น่ารักจุ๋มจิ๋ม แถมในสูตรยังเพิ่มดอกกุ้ยวาลงไป เห็นแล้วยากที่จะปฏิเสธและแน่นอนว่าเหล่าลูกศิษย์ให้หน้าอาจารย์เต็มที่ ขนมไหว้พระจันทร์ 20 ชุดหมดเกลี้ยงในพริบตา ดังนั้นตอนหยางจิ้งเจ้าเลื่อนมาเจอโพสต์นี้จึงได้แต่ล็อกอินเข้าบัญชีหลักแปะ screenshot รูปขนมไหว้พระจันทร์ที่ฮั่วเจียงโพสต์ไว้อีกครั้ง แอดคุณชายหยางวีขอสิทธิ์ต่อ 1,000 หยวน แอดเหยายื่อเย่ดูเหมือนว่าฉันจะได้กลิ่นตุตุอะไรบางอย่างนะ แอดเจียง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 คุณสามีคุณสามีฉันแย่งมาได้ล่ะแต่ทำไงดีเลือกยากจังไว้คราวหน้าฉันจะให้ละกันนะคะอาทิตย์ที่แล้วฉันก็พลาดเครปเค้กทุเรียนของอาจารย์ฮั่ว แอดเมาส์ดอกไม้ในที่ร่มเอาเงินไปฟาดร้านอาจารย์ฮั่วเลยให้เขาทำเพิ่ม แอดโอโยโยสามีขาฉันทำไว้ชุดหนึ่งตามสูตรอาจารย์ฮั่วเดี๋ยวจะส่งให้ฟรีๆไม่คิดเงินบอกได้ไหมคะว่าบ้านคุณอยู่ไหน แอดฤดูใบไม้ร่วงหมอนี่มันเป็นใครกันแน่2 ครั้งแล้วนะ อย่างไรก็ตามคราวนี้หยางจิ้งเจ้าเอาเงินฟาดซื้อขนมไหว้พระจันทร์กลิ่นดอกไม้ของฮั่วเจียงไม่สำเร็จ แต่ที่เขาไม่คาดคิดคือก่อนวันไหว้พระจันทร์2 วันจู่ๆฮั่วเจียงก็ส่งข้อความถามว่าเขาอยู่บ้านหรือเปล่า ที่จริงเขาไม่อยู่แต่เขาจะไปอยู่ให้ก็ได้ หยางจิ้งเจ้าเร่งขับรถทั้งคืนจากคฤหาสน์ริมทะเลสาบทางตะวันตกมาถึงคอนโดบนถนนวงแหวนตะวันออกหมายเลข3เพื่อเตรียมเปิดประตูรับฮั่วเจียงแต่เช้าตรู่ในวันรุ่งขึ้นวันนั้นเขาได้รับวัสดุด่วนส่งจากฮั่วเจียง บทที่ 14 เพื่อนร่วมเดินทางหยางจิ้งเจ้าไม่พอใจ เขานึกว่าฮั่วเจียงจะมาเองที่ไหนได้อีกฝ่ายไม่ปรากฏตัวแต่ส่งเป็นพัสดุมาแทนกระนั้นหลังจากเปิดกล่องดูแล้วและพบว่าฮั่วเจียงส่งขนมไหว้พระจันทร์รูปกระต่ายมาให้หลายชิ้นหยางจิ้งเจ้าก็อารมณ์ดีอีกครั้ง เขาหยิบขนมไหว้พระจันทร์ขึ้นมาชิ้นหนึ่งแลบลิ้นเลียตรงหูกระต่ายกลิ่นหอมก็กำซาบถึงซวง จางเป้ยซึ่งตามกลิ่นมาเสียบกุญแจไขประตูเข้าห้อง ใจกระตุกทันทีเมื่อเห็นภาพนี้ดูเหมือนนานมากแล้วทีเดียวที่หล่อนไม่ได้เห็นสีหน้าผ่อนคลายแบบนี้ของหยางจิ้งเจ้าหล่อนหยิบใบนำส่งพัสดุที่วางอยู่แถวนั้นขึ้นมาอ่านก็เห็นชื่อฮั่วเจียงเป็นผู้ส่ง นี่ใช่คนที่เรียนคลาสขนมอบคนนั้นใช่ไหมคะจางเป้ยเอ่ยถาม หยางจิ้งเจ้าพยักหน้า เราทำขนมไหว้พระจันทร์ด้วยกัน เธอลองชิมดูจางเป้ยไม่ได้หยิบขนมไหว้พระจันทร์ขึ้นมากินเพราะมัวแต่สะดุดกับคำว่าทำด้วยกันหยางจิ้งเจ้าในตอนนี้ยังลุกขึ้นมาทำอะไรเป็นเองเป็นด้วย ไม่ใช่ว่าคนเป็นโรคซึมเศร้าจะไม่สนใจอะไรเลยหรอกหรือทำไมอยู่ดีๆถึงทำขนมไหว้พระจันทร์แถมยังทำหน้าภาคภูมิใจซะด้วยคราวก่อนที่หล่อนไปสอบถามกับคุณหมอมาไม่ใช่อย่างนี้นี่ อีกอย่างคำว่าด้วยกันนี่คืออะไร สองคนช่วยกันนวดแป้งช่วยกันตีไข่อย่างนี้นะเหรอ แม้ภาพชายหนุ่มทั้งแท่ง ทำขนมไหว้พระจันทร์กับผู้ชายด้วยกันในคลาสทำขนมอบจะทะแม่งไปหน่อยก็ตาม แต่อย่างน้อยเจ้านายหล่อนก็เกิดความสนอกสนใจกับอะไรสักอย่างเสียทีลำพังแค่จุดนี้ก็ควรค่าแก่การส่งเสริมไม่สิหล่อนจำเป็นต้องส่งเสริม งั้นขั้นต่อไปคุณเตรียมจะจางเป้ยลองถามอย่างเชิง หยางจิ้งเจ้าวางขนมไหว้พระจันทร์ลงหน้าตาขึงขังไปให้ของตอบแทน บิงโกจางเป้ยนั่งลงอย่างค่อนข้างตื่นเต้น แล้วหยิบสมุดจดตารางงานสำหรับผู้ช่วยโดยเฉพาะออกมา เปิดปากกาเริ่มทำการวิเคราะห์แผนการมอบของขวัญตอบแทนของหยางจิ้งเจ้า ทั่วทุกแง่มุม ขอทราบข้อมูลพื้นฐานของอีกฝ่ายด้วยค่ะ จางเป้ยสวมมาดผู้ช่วยมือโปร อายุ 21 ปี ผู้ชายเป็นพ่อครัว น่าจะพ่อครัวแต่เป็นไปได้ว่าลาออกแล้ว พ่อครัวงั้นหรือเอาเถอะตอนนี้อาการป่วยของเจ้านายก็คงเหลือแต่พ่อครัวกับผู้หญิงที่สามารถเยียวยาได้แล้ว จางเปยร่างภาพฮั่วเจียงในใจต่อ ไม่ทราบว่าอีกฝ่ายชอบหรือมีงานอดิเรกอะไรคะ ทำอาหารเลี้ยงสัตว์เขามีแมวกับหมาอย่างละตัวชอบอ่านหนังสือชอบใช้กล้องถ่ายภาพพวก detail เล็กๆ ชอบแชร์รูปวิวและติดตามพวกเว่ยป๋อที่เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย หยางจิ้งเจ้า ผู้ชอบส่องหน้าจออยู่เป็นนิจขุดหาข้อมูลเกี่ยวกับฮั่วเจียงในสมอง และพบว่าตัวเองยังรู้จักเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ดีพอเท่าไหร่ งั้นนิสัยอีกฝ่ายเป็นยังไงคะ มีความอดทน หยางจิ้งเจ้านึกถึงตอนฮั่วเจียงอธิบายวิธีทำเค้กให้ตนฟัง อ่อนโยน หยางจิ้งเจ้านึกถึงภาพฮั่วเจียงโน้มตัวลูบหัวสุนัขที่จูงออกมาเดินเล่น เผด็จการ หยางจิ้งเจ้านึกถึงภาพฮั่วเจียงตอนสั่งให้ตัวเองผสมไส้กับกดพิมพ์ขนม ดื้อรั้น หยางจิ้งเจ้านึกถึงตอนฮั่วเจียงรบตนออกจากแฟนคลับซ้ำๆอย่างไม่ย่อท้อ ขี้เล่น ที่ใช้การตอกไข่มือเดียวกับการกระดกกระทะ พลิกแพนเค้กมาแกล้งแฟนคลับ มีความคิดสร้างสรรค์เช่นใช้วัตถุดิบหรูหราทำบะหมี่สำเร็จรูปสร้างกระแส แล้วก็สดใสร่าเริง มองชีวิตได้ทะลุปรุโปร่งราวกับผ่านประสบการณ์ชีวิตอย่างโชกโชน ใส่สร้อยรุดรักษาอยู่เสมอแผ่กลิ่นอายเยือกเย็นสงบนิ่ง ในตอนนั้นหยางจิ้งเจ้าคล้ายกลับเข้าใจแล้วว่าทำไมตัวเองถึงดึงดันอยากคบหากับฮั่วเจียงนัก เพราะอีกฝ่ายเป็นแบบอย่างที่เขาต้องการจะเป็น ไม่ใช่หรือ ทั้งๆที่ทำทุกอย่างอย่างจริงจังแต่กลับดูอิสระเสรีทำอะไรก็ได้ตามใจนึก เหมือนเป็นเรื่องง่ายๆ ทุกคนรู้ว่าพ่อของเขาคือหยางเชียนฟานจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเอาใจเข้าใกล้เขา ไม่ว่าเขาจะออกความเห็นอะไรก็ไม่มีใครคัดค้านต่อให้แกล้งโง่ก็มีคนบอกว่าดีทว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าพ่อดอกไม้หรือเสียงปรบมือเหล่านั้นล้วนไร้ค่า คนพวกนั้นยกเขาขึ้น สูงสู่ฟ้าก่อนจะปล่อยให้ตกลงมาแตกละเอียดที่พื้น หยางจิ้งเจ้าชอบฮั่วเจียง เพราะฮั่วเจียงซื่อตรง ชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบไม่เคยแซงพี่นอกพี่เทาเข้ามาตีสนิทเพราะเขาคือหยางจิ้งเจ้า ความใจกว้างและมีมารยาทก็ไม่เคยลดน้อยลงหากเขาไม่ใช่หยางจิ้งเจ้า จางเป้ยพูดสรุปขัดจังหวะความคิดของชายหนุ่ม ด้วยฐานะและศักยภาพของคุณของตอบแทนที่เหมาะสมสำหรับอาจารย์ฮั่วนั้นมีเครื่องครัวเยอรมัน บัตรกำนัลอาบน้ำตัดขนสัตว์เลี้ยง1ปี กล้อง DSLR พร้อมเลนส์เสริมรุ่น Limited Edition ครบชุด ไปจนถึงทัวร์ดูไบครึ่งเดือน เพราะเป็นไปได้ว่าเขาชื่นชอบการท่องเที่ยว แต่ด้วยข้อจำกัดด้านการงานทำให้ไม่มีเวลาไปได้จริง หรือคุณจะซื้อคอนโดให้เขาสักห้องก็ได้ การที่เขาติดตามเว่ยป๋อที่เกี่ยวกับบ้านแสดงว่าเขาอยากมีบ้าน ตรงจุดนี้มีสิทธิ์ที่เขาจะยังโสดสูงมาก อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากของขวัญของอีกฝ่ายเป็นขนมไหว้พระจันทร์ จากข้อเสนอที่ดิฉันกล่าวมาข้างต้นควรให้ตามลำดับ โดยเริ่มจากบัตรกำนัลอาบน้ำตัดขนสัตว์ ซึ่งราคาต่ำสุดก่อน แบบนี้จะได้ไม่แตกต่างห่างชั้นเกินไป ซึ่งจะเป็นการเสียมารยาท เพื่อผ่านการทดสอบและได้ทำงานให้กับหยางจิ้งเจ้าทายาทเศรษฐีอันดับหนึ่ง หล่อนเคยทำการบ้านอย่างหนักศึกษาวิธีจีบสาวอย่างละเอียดทะลุปรุโปร่ง แม้เอามาใช้ในสถานการณ์นี้ไม่ค่อยเหมาะนัก แต่การคบเพื่อนกับการจีบสาวโดยพื้นฐานก็ไม่น่าจะแตกต่างกัน สิ่งสำคัญก็คือโชว์ความรวย บัตรกำนัลอาบน้ำตัดขนสัตว์เลี้ยงราคา 10,000 ครึ่งหยางจิ้งเจ้าคิดถึงตอนที่ส่งพิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์ให้ ฮั่วเจียงส่งข้อความมาบอกว่าไม่มีของขวัญไหนเหมาะสมไปกว่านี้แล้ว ตอนรับกล่องที่ตกแต่งอย่างเลิศหรูอีกฝ่ายแสดงสีหน้ายุ่งยากและหนักใจ แต่หลังจากกลับบ้านเปิดของขวัญกลับเซอร์ไพรส์แล้วสบายใจ ทันใดนั้นหยางจิ้งเจ้าก็เข้าใจแล้วว่าทำไมฮั่วเจียงถึงเปลี่ยนความรู้สึก ที่แท้เขาไม่อยากได้ของที่แพงเกินไปนี่เอง2 วันต่อมาหยางจิ้งเจ้าโผล่มาตรงประตูตะวันตกของมหาวิทยาลัยซีอีกครั้ง รอบนี้เขาขับรถธรรมดาอย่างแลนด์โรเวอร์ ฮั่วเจียงออกมาตามนัดจากนั้นทั้งสองหาร้านกาแฟแถวนั้นนั่งคุยกัน หยางจิ้งเจ้ายกกล่องของขวัญที่เตรียมไว้ขึ้นมา ซึ่งฮั่วเจียงแสดงสีหน้ายุ่งยากใจเช่นเดิมอย่างที่คิด ทั้งรูปแบบ ขนาด รวมไปถึงดอกไม้ประดับกล่องของขวัญผ้าไหมแพร สีแซฟไฟร์เหมือนกับกล่องที่แล้วเป๊ะต่างกันแค่สีเท่านั้น นี่เป็นของตอบแทนขนมไหว้พระจันทร์ลองเปิดดูสิฮั่วเจียงเปิดกล่องอย่างลังเลก่อนสีหน้าจะเปลี่ยนเป็นเซอร์ไพรส์ดังคาด ตามด้วยเสียงหัวเราะที่ถูกหยอกเล่น คาดไม่ถึงว่าในนั้นจะเป็นของเล่นสัตว์เลี้ยงเต็มกล่อง เห็นก็รู้ว่าสำหรับหมาเอ๋อกับแมวโง่ หยางจิ้งเจ้าโดนอิทธิพลจากรอยยิ้มของฮั่วเจียง จนยกมุมปากตามไปด้วยแบบไม่รู้ตัว ถ้าจางเป้ยอยู่ที่นี่ตอนนี้ก็ต้องตกใจแน่นอน เพราะหล่อนไม่เคยเห็นเจ้านายยิ้มมานานมากแล้ว ฮั่วเจียงเป็นคนอัธยาศัยดี แม้จะไม่เป็นฝ่ายเปิดใจก่อนแต่ก็ไม่เคยผลักไสคนที่ดีด้วย เพื่อเป็นการต้อนรับแขกเขาสั่งชุดน้ำชายามบ่ายมาดื่มกับหยางจิ้งเจ้า พูดคุยเรื่องคอร์สขนมอบ ขนมไหว้พระจันทร์จนถึงงานอดิเรก เช่นว่ายน้ำ บาสเกตบอล ปีนเขา เพนบอล หยางจิ้งเจ้านั่งฟังเงียบๆ ที่แท้เรื่องที่ฮั่วเจียงอยากทำมีเยอะมาก มีหน้าถึงดูมีชีวิตชีวาเต็มไปด้วยพลัง ตรงข้ามกับเขา ที่นึกไม่ออกด้วยซ้ำว่าตัวเองไปฟิตเนสครั้งสุดท้ายปีไหน เหมือนว่าตั้งแต่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้าระดับปานกลาง เขาก็ไม่ค่อยออกไปไหนและไม่ค่อยออกกำลังกายเลย ด้วยเหตุนี้เขาเลยเผลอถามฮั่วเจียงออกไป งั้นพวกเราหาเวลาไปปีนเขากันดีไหม ฮัวเจียงรู้สึกว่าความคิดนี้ไม่เลวเหมือนกัน เพื่อนเพื่อนเขาที่อยู่เมืองบีต่างทำงานกันหมด มีหยางจิ้งเจ้าคนเดียวที่ว่างงานพอไปเที่ยวเล่นกับเขาได้ ไฉนจะไม่รักษาไว้ คิดถึงท่าทางของหยางจิ้งเจ้าตอนกินเค้กที่เขาทำ ช่วยทำขนมไหว้พระจันทร์ด้วยกัน แล้วยังหาพิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์มาให้ด้วย คำพูดประโยคหนึ่งที่ผุดขึ้นในใจฮั่วเจียง คนเรายากนักจะเจอคนรู้ใจดังนั้นเขาจึงตอบตกลง เอาเป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันครับคอร์สขนมอบจบพอดีผมรับผิดชอบเตรียมอาหารกลางวันเอง หยางจิ้งเจ้าคิดถึงสุนัขตัวโตแสนเชื่องตัวนั้นของฮั่วเจียง พาเจ้าซามอยไปด้วยได้นะเดี๋ยววันนั้นฉันจะไปรับเธอ ขณะทั้งสองคุยกันอย่างออกรสจู่ๆฮั่วเจียงก็หน้าเปลี่ยนสี เขาเห็นหลี่ซือเหวินกับเพื่อนเพื่อนร่วมชั้นเข้ามาในร้านกาแฟ หยางจิ้งเจ้ามองตามทิศทางสายตาของฮั่วเจียงอย่างสงสัย ทำไมเหรอฮั่วเจียงส่ายหัวทว่าไม่เหลืออารมณ์รื่นเริงเช่นเมื่อครู่แล้ว บังเอิญหลี่ซือเหวินก็มองหาที่นั่งมาทางนี้พอดี พอเห็นฮั่วเจียงกับหยางจิ้งเจ้าที่นั่งอยู่ด้วยกันจนถึงกล่องของขวัญบนโต๊ะ หลี่ซือเหวินเชิดคางเล็กน้อย จ้องฮั่วเจียงอย่างมีเลศในสักพัก ฮั่วเจียงรู้ว่าอีกฝ่ายหมายถึงอะไร ไม่พ้นกำลังสื่อว่าระหว่างเขากับคุณหยางมีความสัมพันธ์ไม่ค่อยบริสุทธิ์นัก อารมณ์ดีๆของฮั่วเจียงหายวับเขาทำเป็นมองไม่เห็นหลี่ซือเหวินแล้วพูดคุยกับหยางจิ้งเจ้าต่อไม่กี่ประโยค ก่อนจะอ้างว่าตอนบ่ายต้องไปห้องสมุดต่อและถือโอกาสเดินไปส่งหยางจิ้งเจ้า จังหวะที่ทั้งคู่เดินออกจากร้านกาแฟ หลี่ซือเหวินสูดหายใจเฮือกไล่ตามหลังผู้ชายคนนั้น เขารู้ว่าคนที่ให้ของขวัญฮั่วเจียงนั่นคือใคร สมัยเรียนปีหนึ่งหลี่ซือเหวินเคยเข้าร่วม การบันทึกเทปสัมภาษณ์คนดังในฐานะตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัยซี แขกผู้มีเกียรติท่านนั้นคือหยางเชียนฟาน ประธานกรรมการกลุ่มธุรกิจเชียนฟาน ส่วนคนที่มาด้วยกับประธานหยางในวันนั้น ก็คือชายหนุ่มที่นั่งอยู่กับฮั่วเจียงเมื่อสักครู่ เขาคือลูกชายของหยางเชียนฟาน ผู้สืบทอดกลุ่มธุรกิจเชียนฟานทายาทเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศ ในงานหยางจิ้งเจ้าซึ่งแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน นั่งหลังตรงอยู่ข้างล่างเวทีเงียบๆ ลำพังแค่ภาพด้านข้างใครต่อใครก็มองออกว่าเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกับคนทั่วไป ช่วงนั้นหลี่ซือเหวินเพิ่งเข้าเรียนใหม่ๆ และถูกเพื่อนร่วมหอเสียดสีเรื่องที่ตนใช้จ่ายอย่างกระเบียดกระเสียนประจำ ทำให้ตอนที่เห็นหยางจิ้งเจ้าเขาเหมือนเห็นเป้าหมายอันสูงเกินเอื้อม เขาบอกตัวเองว่าวันข้างหน้าจะต้องเป็นคนแบบคนคนนี้ให้ได้มีการศึกษาสูงส่ง ลุ่มลึก หลังจากจบการสัมภาษณ์เขายึกยักลังเลอยู่นานกว่าจะตาม พวกเพื่อนๆที่อยากได้ลายเซ็นไปเหมือนมีอะไรดลใจ ทว่าเมื่อผ่านหยางเชียนฟานเดินเข้าไปใกล้หยางจิ้งเจ้าได้แล้ว ไม่ทันรอให้เขาเปิดปากหยางจิ้งเจ้าก็หมุนตัวจากไปแล้วรปภ.ของสถานีโทรทัศน์สองคนกันเขาไว้ข้างหลัง หลี่ซือเหวินมองตามแผ่นหลังที่ไม่อาจแตะต้องนั้น เป็นครั้งแรกที่เขาตระหนักอย่างแจ่มแจ้งว่าโลกเรานั้นแบ่งเป็นสองใบ มีบางโลกที่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ไม่สามารถเหยียบย่างเข้าไปได้ ดังนั้นเมื่อเขาพบกับฟ่านเผิงอีในภายหลัง ไม่ว่าอีกฝ่ายจะดีกับเขาแค่ไหนเขาก็ไม่หวั่นไหว เพราะฟ่านเผิงอีห่างชั้นกับเป้าหมายในใจเขาไกลนัก จวบจนเขาพบว่าฟ่านเผิงอีกับฮั่วเจียงมีเยื่อใยต่อกัน เลยรู้สึกอยากเอาชนะเขาถึงได้ตกลงเป็นแฟนกับฟ่านเผิงอี แต่มาวันนี้ฮั่วเจียงกลับปรากฏตัวอยู่ข้างหยางจิ้งเจ้า พูดคุยผูกสัมพันธ์กับชายหนุ่มอย่างง่ายดาย ถึงขั้นได้รับของขวัญจากเขาด้วย หลี่ซือเหวินรู้สึกถึงความเย็นวูบหนึ่ง แล่นผ่านกระดูกสันหลังอย่างห้ามไม่อยู่ ราวกับถูกสาปแช่งทำเขาหนาวสั่นจนไม่อาจสงบจิตใจได้ แน่นอนหยางจิ้งเจ้าไม่ได้รับรู้เรื่องราวพรหมลิขิตกับหลี่ซือเหวินในตอนนั้นแม้แต่น้อย เขากลับคอนโดด้วยหัวใจเต็มเปี่ยมด้วยพลังงานด้านบวก จางเป้ยอยู่ในห้องรอเจ้านายกลับมารายงาน การเดท ด้วยใบหน้าอยากเมาเต็มที่เจ้านายกับลูกน้องคู่นี้ไม่ได้รู้สึกตัวเลยว่าพวกเขาได้ก้าวเข้าสู่ pattern การจีบสาวไปเรียบร้อยแล้ว ครั้นหยางจิ้งเจ้าเล่าเรื่องแผนการไปปีนเขาจางเป้ยก็ตบอกรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะ ไม่มีปัญหายกให้เป็นหน้าที่ดิฉันเองค่ะ จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มค้นหาโปรแกรมท่องเที่ยวชานเมือง รอบๆค้นหาเว็บพยากรณ์อากาศสั่งซื้อของใช้สำหรับเดินป่าทางออนไลน์ สารวนกันอย่างมีความสุข ระหว่างที่หยางจิ้งเจ้าตั้งใจทำแผนเที่ยวอย่างจริงจัง จางเป้ยก็แอบส่งรายงานอาการของเจ้านายให้จิตแพทย์ หลังได้รับความเห็นสนับสนุน จางเป้ยค่อยโล่งอกอย่างแท้จริง แล้วก็ยิ่งตื่นเต้น นี่มันเหมือนเส้นทางอาชีพอันมืดมนพลันส่องสว่างในทันใด อาจารย์ฮั่วเป็นฟ้ามาโปรดหล่อนแท้ๆ เมื่อกลับถึงบ้านหลี่ซือเหวินเปิดคอมพิวเตอร์แล้วเผลอเปิดเว่ยป๋ออย่างไม่รู้ตัว เห็นเขาโพสต์ขอรับซื้อแปะเด่นหลายอยู่2โพสต์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับฮั่วเจียงทั้งสิ้น นอกจากนั้นยังมีโพสต์ล่าสุด แอดคุณชายหยางวี รบกวนแนะนำภูเขาที่วิวดีๆเงียบสงบไม่พลุกพล่านแถวเมืองบี ขอไม่ชันมากเพราะจะพาสัตว์เลี้ยงไปด้วย ข้างใต้โพสต์คอมเมนต์กันคึกคักมีทั้งช่วยแนะนำขุดเรื่องซุบซิบสืบเส้นทางเพื่อเตรียมพบกันโดยบังเอิญต่างๆนานา หลี่ซือเหวินบีบขอบจอแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว ก่อนจะพับโน้ตบุ๊กปิดดังปัง ฟ่านเผิงอีที่ผลักประตูเข้ามาพอดีสะดุ้งกับท่าทางของเด็กหนุ่ม เป็นอะไรไปใครยั่วโมโหเธอเหรอ หลี่ซือเหวินตวัดหน้ามอง สีหน้าเด็กหนุ่มทิ่มแทงฟ่านเผิงอี เขาเข้าใจทุกการกระทำของหลี่ซือเหวินดี และดูเหมือนว่าเขาจะโผล่มาในช่วงเวลาที่อีกฝ่ายไม่อยากเจอเขาที่สุดเสียแล้ว